ละครสั้นตอนเดียวจบเรื่อง ดาบพิฆาตอสูร ตอนเดียวจบ ล้อเลียนดาบพิฆาตอสูร ดิฉันมีนามว่าสึยูริคานาโอะ ฉันมีนามว่าคานาโอะ ฉันมีแบบว่าฉันต้อง เราคือที่จริงเราคือปิงเฟย เราคอสเพย์เป็นคานาโอะ เราต้องคอสเพย์เป็นคานาโอะให้ได้ นี่ ต้องเจอได้นี่ดาบอันนี้ ดาบของท่านอากาสมะ เอ้ยไม่ใช่ ท่านของที่แบบว่าที่ นั่นไง ต้องไปหาเหยื่อแล้วแหละ ฉันจะได้เจอเหยื่อของท่าน ทันจิโร่คงไม่ว่าฉันหรอก เนส นี่ ฉันขอยืมเธอหน่อยนะ นี่เธอชื่ออะไรเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าฉัน ฟูดูริบ เนี่ยส่วนอะไรเนี่ย พูดไม่เห็นรู้เรื่องเลย ทำอะไรดีกว่า หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ตั้งค่าเลยดีกว่า อืม อะไรของเธอเนี่ย คานาโอะ นี่ ฉันเห็นเด็กนี่มันเป็นเด็กกำพร้าแน่นอนเลย นี่แกว่าฉันเป็นเด็กกำพร้าไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ทำไมกันล่ะ ฉันต้องโดนให้ได้ นี่เหรอ ฉันอะคือ นี่เธอ ทำไมเธอทำแบบนี้ เอ้ย เจ้าส่วนตัวนี้คงกดมามากเลย นี่อย่าพูดอย่างนี้มันพูดเบาจัง หนูหนูฉันต้องต้องพูดเบาอยู่แล้วสิ เฮ้ย ปานบุปผากระบวนท่าที่หนึ่ง เหล่าไม้เก๊กฮวยความขันในรักแรก นี่ นี่มันปาน นี่ นี่คานาโอะ นี่มันปานของฉันนะ มิส นี่มิสริ ฉันขอใช้ปานเธอหน่อยสิ ฉันจะจำปานตัวเองไม่ได้แล้ว เออ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะใช้ปานเธอ โอ้โห ฮ่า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 ดวงตาฮิกังสีฉัด ฉันต้องให้เป็นดวงตาฮิกัง เลือดฉันลดแหละ ฉันจึงไม่อยากตาย ฉันต้อง ฉันอยากเป็นนะแม่ ฉันอยากเป็นเนสโกะ ฉันจะได้ไม่ต้องใช้ดาบใช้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  อืม นี่ไง ดาบของฉัน ฉันต้องการที่เป็นอสูรให้ได้ <coughs> เสียงขออภัยนะคะที่พี่พี่เสียง <laughs> ก็ อืม นี่ค่ะ ก็สิ่ง นี่ไง ฉันก็ แม่ดีกว่านี่มันดักคุรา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 หาชุดพี่เป็นชุดกีฬาก่อนนะคะ หาชุดกีฬาก่อนนะ นี่ไง เธอเหรอ อุ๊ย ฉันใส่นี่ นี่ไง มาเป็นอสูรด้วยกันเถอะ มาเป็นอสูรด้วยกันเถอะ หนูหนู เฮ้ย ฉันต้องการที่จะแบบว่าฆ่าอสูรตัวหนึ่ง ฉันต้องการที่แม่ให้แม่ไม่พอใจ ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กอยู่ ฉันก็เคยช่วย นี่เจ้าหนูทำอะไรลุงเหรอจ้าหนู ไม่ได้ทำอะไรหรอกค่ะ เจ็บคออยู่นิดหน่อยค่ะ คือคอแบบว่าจะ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 เจ็บคอนะ นี่เหรอ นี่ซำนานเป็นงานอะไรเนี่ย นี่คุณลุงค่ะ ถอยไปไกลๆหน่อยค่ะ หนูจะต่อสู้แล้วนะ นี่ปันปันบุผากระบวนท่าที่หนึ่ง ปันบุผากระบวนท่าสุดท้าย ดวงตาที่กังสีชาติ หนึ่ง สอง สาม อืม ถ้าดวงตาที่กังสีชาติ ฉันชอบวิชานี้ นี่เหรอ หนีคิดว่าหนีฉันเหรอเจ้าอสูรตัวหนึ่ง นี่เหรอ คิดว่าหนีไม่ได้เลยนะ คิดว่าหนีเหรอ คิดว่าฉันหนีเหรอ คิดว่าฉันไม่กล้าหรอกนะเจ้าอสูร แกอย่ามาแจ้งตำรวจสิ ห้ามแจ้งตำรวจเลยนะ เจ้าอสูรตัวนี้นี่ นี่ คิดว่าเก่งกับข้านักเหรอ ฮิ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  ฉันได้เป็นอันดับ number one เลย เลเวลหนึ่ง อสูรตัวไหนนะ ถ้าฉันรอดเลเวลหนึ่งนะ ฉันต้องได้อะไรดีๆแน่นอน แม่ฉันคงภูทันจิโร่ก็คงภูมิใจแน่นอน เพราะฉันได้เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งนั้นทันจิโร่ชอบมาก ถ้าฉันจะ เฮ้ย ไปปราสาทพักดีกว่า ไปปราสาทของ ของ ของนาคิเมะดีกว่า ฉัน ฉันอยากไปมากๆเลย นี่ในชีวิตจริงไม่เคยไปเลยนะ ฉันเคยไปแต่ในป่ะ อันนี้อยากลองไปแล้ว นี่มันบ้านเรือนไทยชัดๆเลย เหมือนบ้านเรือนไทยเลยอะ ที่จริงมันคือบ้านของนาคิเมะในดาบพิฆาตอสูร จริงๆด้วย นี่ไง ก็อุ๊ย นี่ทามาโยะเหรอ ท่านทามาโยะคะ หนูมาแล้วค่ะ เอามาแล้วก็ดีนะจ๊ะหนู นี่ยูชิท่านยูชิโร่อยู่ไหนคะ ยูชิโร่อยู่ในนั้น ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมทำ